ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศ ญาติธรรมที่มาออกร้านกันนะครับออกร้านกันนะครับ อันนี้ก็ มาจากสรรพากรเลยครับอนุโมทนาด้วยนะครับอันนี้ก็มาจากตามมงไล่ใช่ไหมเมื่อกี้บอกที่ไหนฮะมงไล่
แพปลาเจริ
ฮะ
ญลาภค่ะ
เจริญลาภครับ
แพปลา
แพปลานะครับสาธุ อันนี้ก็มีนะครับมีอร่อยอร่อยอันนี้เขาเรียกว่าหมี่อะไรอะ
เนี่ย
ฮะหมี่ซั่วนะหมี่ซั่วนะครับโอ้สาธุใจบุญกันนะครับ ขนมด้วยนะครับ
เราตัก
อันนี้ก็ขนมจีบจากที่ไหนขนมจีบประจวบนะ
ปราณบุรีค่ะจากปราณบุรีค่ะใส่อีกค่ะ
เอาปานสาธุโอ้ นะครับแล้ว
เป็นข้าวหมูทอดค่ะ
ข้าวหมู
ค่ะข้าวหมูทอด
จากไหน
จากม่องไร่ค่ะ
ม่องไร่นะครับโอ้จากม่องไร่ อันนี้จากไหนครับเนี่ยน้องจากที่ไหนประจวบอ๋อ สาธุโอ้สุดยอดเจเปิลทุกปี
ทุกปี
ทุกปีไม่ขาด อันนี้จากที่ไหนครับ ประจวบ
ประจวบ
ประจวบนะครับประจวบสาธุเอา และ น้ำหวานจากที่ไหนครับ
บางสะพานค่ะ
โอ้บางสะพานนะครับสาวบางสะพาน
จากบางสะพาน
งามทั้งภายนอกภายใน <laughs> วันนี้สวยพิเศษเลย <laughs> อันนี้มาจากไหนกันครับ มาจากไหนอ่ะ
ดอนทรายค่ะ
อ๋อดอนทรายโอ้ไกลมาก
เขตรักษาดอนทราย
ไกลมากนะดอนทรายนะโอ้ ป้าสวัสดีครับ
อาจารย์
สาธุอย่าลืมที่ทานนะป้า แข็งแรง
เผื่อใส่ไปหลายอัน
โรคกระดูกหลังหาย <laughs> ครับสาธุโมทนาอันนี้อะไรครับ
ต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บเอายังไม่เสร็จนะครับนี่เตรียมครับ สวัสดีครับเจ๊ครับเลิกสูบบุหรี่แล้วใช่ไหม <laughs> แซวแซวกันเลยแซวกันเลยมาจากไหนสามร้อยยอด ฮะ
ฮะ
สามร้อยยอด แล้วลุงไม่มา ไม่พาไก่อบโอ่งมาด้วย
เขาขับรถมาไม่ค่อยไหวแล้วอ่ะ
อ๋อ เหรอ
อันนี้ก็ต้องมาคนเดียว
แล้วเจ๊มาเจ๊อยู่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่นี่แล้วค่ะ
อ๋อ
อยู่นี่มาก็ เข้าที่ มีสามีอยู่ที่นี่
อืมรู้แล้วแซวเขาเล่น <laughs> ครับ โอเคครับ อันนี้จากร้านไหนครับ
ฮะ
ร้านไหน
ราชาบะหมี่ค่ะราชาบะหมี่
ฮะ ราชาบะหมี่ในเมืองประจวบเลยใช่ไหมครับอ๋อ
รัดหน้ายอดผักอะค่ะ
อ๋อครับร้านใหญ่เลยนะครับอ๋อร้านที่เป็นตึกใช่ไหมครับ
อันนี้ร้านพ่อค่ะแต่ว่าพ่อให้หนูมา
อ๋อร้านพ่อใช่ไหมอ๋อพ่อส่งลูกสะใภ้มา
ใช่ค่ะ
ต้องพูดดังๆนะครับราชามีสองร้านนะครับ ในเมืองด้วยในเมืองก็เป็นหมูแดงนะครับตรงตึกครับ แล้วก็นักเรียนโรงเรียนอะไรครับ
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับก่อน
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนอะไร
อนุบาลค่ะ
คนไหนที่ร้องไห้วันก่อนที่ถ่ายรูป
อ๋อน่าจะเป็นคนเล็ก
คนเล็กนะอันนี้ไม่ร้องโอ้โหพูดคล้ายกันเลยนะได้ลูกชายหมดเลยโอ้สาธุ <laughs> นี่พุ่มกฐิน สวัสดีครับมาจากไหนกันครับ
ประจวบค่ะเนี่ย
ประจวบนะครับโอ้โห ดูปกติเจอกันยังไม่ค่อยหล่อไม่ค่อยสวยนะวันนี้หล่อสวยพิเศษเลยอิ่มบุญ <laughs> เป็นไงค้าขายโอเคนะยังได้อยู่นะโอ้โหโควิด
วัดธรรมกายแกไปรับขวาน
เออ
หน้าบ้านไง
สาธุดีแล้ว อธิษฐานดีๆนะค่ะ